ในช่วงนี้ไปติดตามข้อกฎหมายที่หลายฝ่ายนำมาอ้างเพื่อไม่ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รับรองนายจตุพรพรหมพันธ์เป็นสสพร้อมกับข้อหักล้างจากนางสดศรีสัตยธรรมและนายคณินบุญสุวรรณคุณประภาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN มีรายงานค่ะ
แม้ข้อสงสัยที่ว่าอำนาจนอกระบบสั่งการให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกักตัวนายจตุพรพรหมพันธ์ไม่ให้เป็นสสเพราะไม่ต้องการให้นายจตุพรพรหมพันธ์ออกจากคุกจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือแต่ก็มีข้อกฎหมายที่ทำให้คนบางกลุ่มนำไปเชื่อมโยงกันแล้วยื่นคัดค้านการประกาศผลการเลือกตั้งต่อกกต.เริ่มจากกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา 20 ที่ระบุว่าสมาชิกภาพของสมาชิกพรรคการเมืองสิ้นสุดลงเมื่อมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 19 โดยมาตรา 19 ระบุว่าผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 8 วรรค 1 โดยมาตรา 8 มีข้อห้าม 1 คือต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ จึงสรุปได้ว่าบุคคลจะขาดสมาชิกภาพพรรคการเมืองก็ต่อเมื่อต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ เมื่อไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา 100 ซึ่งกำหนดถึงลักษณะของบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง ในวงเล็บ 3 ระบุว่าต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ฉะนั้นเมื่อนำกฎหมายพรรคการเมืองมาโยงกับรัฐธรรมนูญหลายคนจึงตีความไปว่าผู้ที่ถูกคุมขังโดยหมายของศาลถือว่าขาดสมาชิกภาพพรรคการเมือง จึงไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้ และนี่ก็เป็นเหตุผลให้เครือข่ายต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินำโดยนาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริ อดีตประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 หรือรัฐธรรมนูญฉบับคมช.และเครือข่ายพลเมืองคัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทักษิณ นำโดยนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ คัดค้านไม่ให้กกต.รับรองนายจตุพรเป็นสส แม้การแขวนนายจตุพรจะดูมีข้อกฎหมายรองรับแต่ในเรื่องนี้นางสดศรีสัตยธรรมเคยระบุเอาไว้ว่า กรณีของนายจตุพรไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายให้อำนาจกกต.หรือศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งในการเพิกถอนกลายเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งของนายจตุพร จึงเป็นกรณีที่กกต.อาจประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง แล้วจึงส่งเรื่องให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้พิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายจตุพรในภายหลัง ซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของนายคณินบุญสุวรรณอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 ที่ยืนยันว่า กกต.ไม่มีอำนาจที่จะไม่ประกาศรับรองนายจตุพรเป็นสส เนื่องจากกฎหมายเลือกตั้งบัญญัติว่าถ้ากกต.พบว่าผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อขาดคุณสมบัติ กกต.ต้องยื่นคำร้องให้ศาลเพิกถอนการสมัครรับเลือกตั้งแต่ต้องเป็นกรณีก่อนวันเลือกตั้ง ฉะนั้นกกต.ต้องประกาศรับรองให้นายจตุพรเป็นสสภายใน 30 วันนับจากวันเลือกตั้ง ในวันพุธนี้กกต.นัดประกาศผลการเลือกตั้งซึ่งจะทราบถึงการตัดสินใจของกกต.ว่าจะยึดถือหลักกฎหมายหรือจะยอมให้อำนาจนอกระบบมาครอบงำ บุรพาเล็กงดงามทีมข่าว DNN รายงาน